สวัสดีค่ะ วันนี้มาแล้วค่ะ อยู่ใน อี พี สุดหรูเลยนะคะล่องเรือนะคะ
ทริป
Dinner แม่น้ำเจ้าพระยานะคะก่อนไปก็คือต้องไปทำสวยก่อนขอบคุณพี่ก้อยด้วยนะคะ
ค่ะ
ถึงสถานที่แล้วนะจ๊ะขึ้นเรือกันนะคะวุ่นวายนิดนึงเพราะคนเยอะมากเหมือนว่าจะมีงานนะคะแม่หมวยจำไม่ได้ว่าชื่องานชื่ออะไรนะคะคนก็คือจัดเต็มนะคะ
ต่อ ขา ทุก
เสื้อผ้าหน้าผม ชุดแม่หมวยก็คือชุดใหม่เลยต้องขอบคุณป้ากุ้งป้าก้อยด้วยนะคะเรือมาแล้วนะ
ขึ้น
อาหารก็จะเป็นแบบบุฟเฟ่เลยนะจ๊ะได้ไม่อั้นเลยก็จะมีไวน์มาเสิร์ฟด้วยนะคะแม่หมวยขอถ่ายวิดีโอเป็นจ้า
ตัก ไม่ เหมาะกับ
น้ำผลไม้บ้านๆมากเพลงก็คือเพราะมากๆเลยนะเหมาะกับสาวๆท่านไหนนะคะ
กว่า
ที่อยากมา Dinner แบบนี้สุดหรูกับแฟนนะ สายฝอหรือว่าหรือจะมากับเพื่อนก็ได้นะคะ แบบ luxury มากๆเลยแม่หมวยจะเป็นคนค่อนข้างเชยนิดนึงนะคะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่
นะ ก็จะ
แต่ก็มากับครอบครัวค่ะ enjoy ดีการแสดงโชว์วัฒนธรรมไทยด้วยนะคะหนุมานก็คือหาป้าก้อยนะคะป้าก้อยก็คือจกหาทริปใหญ่เลยนะคะรักมากๆเป็น
มี มา น่า
moment น่ารักนะเดี๋ยวแม่หมวยจะเปิดเสียงให้ฟังนะ
เลือกคู่แล้ว นี่คือเนื้อคู่เขา
ต้องบอกเลยนะคะ บรรยากาศก็คือเต็มสิบเลยค่ะร้อยเต็มร้อยเลยนะคะ
สิบ
สวยงามมากๆเลยงดงามมากๆสำหรับคู่รักเลยนะคะ
นะคะ
ส่วนเรื่องของอาหารก็จะทำเป็นระดับกลางนะคะ รสชาติก็คือกินได้ทุกเพศทุกวัยนะคะให้เจ็ดคะแนนนะคะจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะลุคของแม่หมวยวันนี้นะคะ
แม่หมวยก็จะ เดี๋ยว เป็น
ถึงเวลาต้องกลับระยองแล้วค่ะ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แม่หมวย
ค่ะ แชร์
เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของแม่หมวยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะนำคลิปดีๆมาฝากอีกค่ะ สวัสดีจ้า